พี่ข้าวครับ ทำไมนักกีฬาเค้าต้องแช่น้ำเย็นกันด้วยเหรอครับ
น้ำเย็นเนี่ยครับหรือว่าอากาศที่หนาวจัดคือหลักติดลบหรือว่าใกล้ๆศูนย์องศาเนี่ยเนาะมันทำให้ร่างกายเนี่ยเจอภาวะช็อกเวลาที่ร่างกายมันช็อกเพราะมันเจอความเย็นมากๆเนี่ยสิ่งแรกคือเส้นเลือดเดี๋ยวมันจะหดตัวทันทีนะครับเลือดเดี๋ยวมันจะไปรวมศูนย์มันทำให้ระบบการไหลเวียนเลือดเนี่ยมันถูก reset แล้วก็ทำงานได้ดีมากยิ่งขึ้น พอระบบไหลเวียนมันดีขึ้นเนี่ยมันก็ทำให้กล้ามเนื้อที่อาจจะเมื่อยล้า หรือว่าบาดเจ็บมันสามารถที่จะถูกซ่อมแซมได้ดีมากยิ่งขึ้น นักกีฬาที่เขาออกกำลังกายหนักๆ แล้วเขาบาดเจ็บเนี่ยการไปแช่ความเย็น หรือว่าไปอยู่ในห้องที่แบบทำให้อุณหภูมิต่ำมากๆเนี่ยมันช่วยทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยคลายจากการบาดเจ็บได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ความเย็นเนี่ยยังช่วยทำให้กรดแลคติก เวลามันสะสมอยู่ในกล้ามเนื้อแล้วทำให้เราเกิดอาการปวดเมื่อยเนี่ยมันสลายหายไปได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นเราก็จะรู้สึกเมื่อยน้อยลง เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ทำให้นักกีฬาเนี่ยฟื้นฟูร่างกายได้เร็วมากยิ่งขึ้น โดยการใช้ความเย็นหรือว่า Cryotherapy ครับ